ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
ประกาศด่วนพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติฝนตกหนัก 57 จังหวัดเริ่มคืนนี้พรุ่งนี้ แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติวันศุกร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ กรมอุตุออกมาประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง วันศุกร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 18 นาฬิกาของวันศุกร์จนถึง 18 นาฬิกาของวันเสาร์ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีเหลือง เน้น แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน สุโขทัย ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร และอุบลราชธานี ขอให้ระวังอันตรายจากสภาพอากาศที่แปรปรวน ระวังพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกที่เกิดขึ้นในระยะแรกนะครับ ในบางพื้นที่เท่านั้น หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ 4-6 องศาเซลเซียส ส่วนภาคอื่นๆ จะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง ฝนตกฟ้าคะนอง พายุลูกเห็บในบางพื้นที่ รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง เกษตรกรขอให้เตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมรายงานเข้ามาใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ